นะครับ
เพื่อพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสระบุรีเป็นผู้พิจารณาอนุมัติจ่ายเงิน คุณสมบัติผู้สูงอายุที่จะได้รับเงินค่าจัดการศพ
สถานีขนส่ง
1. อายุเกิน 60 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป
หรือบขส. สระบุรีว้าว
2. สัญชาติไทย 3. ผู้สูงอายุมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
เคยมาอยู่2 ครั้งนะครับ
เว้นแต่ผู้สูงอายุที่มีคุณสมบัติตามบัญชีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
ตอนวัยรุ่นขึ้นรถไปหาเพื่อนที่ปากช่อง โหแบบต่างอ่ะ ผมมัน สมัยนั้นมันจะจอแจ มาก ประตูสู่อีสานนะครับพี่น้อง หลังโควิด น่าจะ20-30 ปีมั้ง ไม่เคยเข้ามาที่นี่ ตอนเรียนหนังสืออย่างนั้น เงียบ นี่เป็นบขส.แห่งที่2เนาะ ที่เราแวะมาเยี่ยมเยียน หลังโควิด เราจะพาดูที่อื่นต่อนะครับ